สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยวที่สถานีแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ เป็นตลาดร่มหุบค่ะ วันนี้มีโอกาสได้พาเพื่อนชาวต่างชาติไปเที่ยว ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันค่ะ ใครที่จะเดินทางมาตลาดแห่งนี้นะคะ สามารถขับรถมาจอดที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ แล้วก็แวะไหว้หลวงพ่อก่อน แล้วค่อยเดินมาที่ตลาดใกล้นิดเดียวค่ะ หรือใครจะสะดวกมาทางรถไฟก็ไปขึ้นรถที่สถานีวงเวียนใหญ่นะคะ แล้วไปลงที่สถานีมหาชัย แล้วต่อจากสถานีมหาชัยมาที่สถานีแม่กลองค่ะ เดินทางมาง่ายนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเราค่ะ ทีนี้ไปดูกันค่ะว่าตลาดแห่งนี้เขามีขายอะไรกันบ้าง แล้วบรรยากาศเป็นยังไง มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากมายเลยค่ะ ทั้งคนไทยและต่างชาติ ที่ตลาดแห่งนี้จะมีขายทั้งอาหารสดคาวหวานผักผลไม้ แล้วก็จะมีของฝากสำหรับคนต่างชาติก็มีนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายสถานีแม่กลองนะคะ รถไฟก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ ใครที่นั่งรถไฟมาก็มาลงตรงนี้ และสามารถเดินข้ามถนนเข้าไปชมตลาดได้เลยค่ะ ตรงสถานีแม่กลองก็จะมีอาหารการกินไว้ขายนะคะ ใครที่หิวก็สามารถแวะทานได้ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ